เสร็จแล้วนะคะดูวิดีโอเสร็จแล้วดูคลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวนักเรียนนะคะเปิด อะไรเอ่ย เปิดหนังสือเรียนนะคะเปิดไปหน้า37เปิดหนังสือเรียนไปหน้า37เปิดหนังสือเรียนไปหน้า37นะคะ ครูเลื่อนไปก่อน เปิดไปหน้า37หน้านี้หน้านี้ ขยายให้มันใหญ่ขึ้น ขยายให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้ จะถามเปิดหน้า37หน้านี้ทำแล้วนะคะ หน้านี้วันก่อนเฉลยไปแล้วหน้านี้หน้า36หน้านี้เฉลยไปแล้ว เดี๋ยวมาดูหน้า37ไม่เห็นหน้าเด็ก <laughs> เรื่องไหน อ้าวมาดูนะคะเดี๋ยวจะถามทีละคน มาดูนะคะ จะถามทีละคน เปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถามทีละคน ไล่ชื่อไปทีละคนเลย เอามาพร้อมทองคนแรกมาดูข้อหนึ่งเดี๋ยวพร้อมทองอ่านโจทย์และตอบคำถามครูด้วยนะคะ มาเลยค่ะ เปิดไมค์เลยค่ะ เอาข้อหนึ่งเอาอ่านโจทย์ด้วยลูกข้อใด
ใดคือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต
ตอบอะไรคะ
หายใจได้ครับ
หายใจได้ครับโอเคเอาวงไปเลยหายใจได้ครับเสร็จเอาไปข้อสองข้อสองปิดไมค์ด้วยนะคะพร้อมทองเก่งมากค่ะถูกต้องนะคะข้อนี้ตอบหายใจได้ ต่อไปจินนิชา จินนิชาทองยังหนูเปิดไมค์เลยค่ะ ถามข้อสองเลยนะคะเมื่อกี้วิดีโอเดี๋ยวทั้งหมดค่าคุณครูจะถามนะคะจะได้ดูว่าลืมไปหรือยัง มาดูข้อสองนะคะสิ่งแวดล้อมเอาอ่านด้วยอ่านเองอ่านเองให้นักเรียนอ่านเอง
สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ใดที่มนุษย์สร้างขึ้น
สิ่งแวดล้อมใดที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างอะไรขึ้นมาคะ
ถนนสะพานตู้เย็น
ถูกต้องถนนสะพานตู้เย็น มาดูตรงนี้มนุษย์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 ไม่ได้สร้างอะไรนี่ดินหินนี่ตรงนี้อากาศ ก็เลยผิดต้องมาตอบคอควายค่ะถูกต้องนะคะจินนิชาเก่งมากค่ะปิดไมค์เลยนะคะปิดไมค์ด้วยเวลาตอบนะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสาม กัญญพัฒน์เพชรโชติ กัญญพัฒน์ข้อสามอ่านโจทย์เลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
ข้อใดจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมด
ตอบข้อไหนคะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่นะคะขอไข่คืออะไรคะ
หนังสือดินสอและยางลบค่ะ
ถูกต้องค่ะดินหนังสือดินสอและยางลบ เพราะว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมด ข้อสามมันจะมีก้อนข้อกอไก่นี่จะมีก้อนหิน ส่วนข้อคอควายกระเป๋ากับรองเท้า ได้แค่นี้ที่เหลือมันเป็นสิ่งมีชีวิตก็เลยต้องตอบขอไข่นะคะตอนนี้บางคนสามข้อผ่านไปแล้วสามข้อก็ถูกหมดนะคะเอาน้องเมื่อกี้ปิดไมค์ด้วยนะคะไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่สิรินภา สิรินภาอ่านข้อสี่แล้วตอบคำถามด้วยลูก ไปข้อสี่ก่อนค่ะ
ข้อใดแสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิต
ตอบข้อไหนคะ
กอไก่ค่ะ
กอไก่น้องฟ้ากินขนมปังกรอบโอเค ถูกต้องค่ะเก่งมากปิดไมค์ด้วยนะคะ ถัดไปข้อห้า ณัฐชัยคงเพชร ณัฐชัยได้ยินเสียงครูไหมคะ เอาณัฐชัยตอบอ่าน
ได้ยินครับ
ได้ยินแล้วลูกอ่านข้อห้าเลยค่ะ
สุนัข เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเหตุสาเหตุใด
เพราะ
เฝ้าบ้านได้
<laughs> โอ้เฝ้าบ้านได้เหรอคะ เดี๋ยว เฝ้าบ้านได้สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเฝ้าบ้านได้ มันอยู่ในข้อไหนของลักษณะสิ่งมีชีวิตอ่ะสิ่งมีชีวิตมีลักษณะสำคัญกี่ข้อ
ออกลูกได้
<laughs> พอดูใหม่ออกลูกได้ระหว่างเฝ้าบ้านได้กับออกลูกได้น้องจะเอาข้อไหน
เจ็ดข้อ ออกลูกได้
ออกลูกได้ข้อนี้ต้องตอบออกลูกได้นะคะเพราะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตคือสืบอะไรคะ
ออก
สืบพันธุ์ได้นะคะ
ได้
ค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อหกค่ะณกัญญารอดจบ ไปข้อหกค่ะ เอาอ่านเลยลูก
สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตคือข้อใด
คืออะไรเอ่ย
น้ำค่ะ
คือน้ำค่ะเก่งมากถูกต้องค่ะปิดไมค์ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ข้อหกไปข้อเจ็ดข้อเจ็ดต่อ ถามคนที่ยังไม่ได้ตอบชัญญนุชค่ะ ชัญญนุชเปิดไมค์เลยค่ะ อ่านมาค่ะ
รถยนต์จัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใด คอควายค่ะ
ต่อไปอะไรคะอ่านมาเลยค่ะ
ไม่เป็นเพราะรถยนต์หายใจไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะไม่เป็นนะคะเพราะว่ารถยนต์เนี่ยหายใจไม่ได้หายใจไม่ได้นะคะ มีใครตอบว่าเป็นบ้างเป็นบางคนตอบเคลื่อนที่ได้ ไม่ใช่นะต้องดูให้รอบคอบนะคะเวลาจะตอบนะคะบางคนบอกกินน้ำมันได้ บางคนพูดแบบทั่วไปบอกเนี่ยกินน้ำมันกินน้ำมันรถกินน้ำมันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะถูกต้องค่ะชัญญานุชต่อไปข้อ8ชัญญานุชปิดไมค์แล้วนะคะต่อไปข้อ8สุทธิรัตน์ สุทธิรัตน์ค่ะอ่านโจทย์ลูก สุทธิรัตน์อยู่ไหนเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาสุทธิรัตน์ มันเลื่อนไปไหน หาน้องก่อนโอเคเปิดไมค์ให้แล้ว อ้าวคราวนี้สุทธิรัตน์ตอบมาได้เลยอ่านก่อนอ่านก่อนลูก
สิ่งมีชีวิตจะตายอย่างรวดเร็วเมื่อขาดสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในข้อใด
อย่างรวดเร็ว
ขอไข่อากาศ
ขาดอากาศเก่งมากค่ะขาดอากาศจะตายอย่างรวดเร็ว นะคะถูกต้องค่ะ ไม่ด้วยนะคะเอาไปข้อ9ข้อ9กนกรัตน์ ได้ยินเสียงครูไหมคะกนกรัตน์ พยักหน้าได้ยินแล้ว เอามาดู อ่านเลยค่ะภูมิสำรวจบริเวณบ้านเจอยังคะข้อ9เปิดยังลูก ภูมิสำรวจบริเวณบ้านพบสิ่งต่างๆต่อไปนี้อ่านมามีอะไรบ้าง มีอะไรคะในภาพ
ก้อนหิน
ภาพนี้คืออะไรคะเนี่ยที่ชี้อยู่ คืออะไรคะ
แผนภูมิสำรวจบริเวณบ้านพบสิ่งต่างๆ ดังนี้
พบอะไร
ก้อนหิน
ก้อนหิน
ดอกไม้
ดอกไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
หอยทาก
หอยทาก
เรือกระดาษ
อ๋อเรือกระดาษเอาอ่านมาค่ะ
ภู
ภูมิ
มิสำรวจพบสิ่งมีชีวิต
กี่ชนิดกี่ชนิดคะ
กี่ชนิด
สิ่งมีชีวิตมีกี่ชนิด
สามชนิด ค่ะ
3ชนิดมีอะไรบ้าง มี
ดอกไม้
ดอกไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
หอยทาก
หอยทากอ้าวถูกต้อง ต้องค่ะ3ชนิดข้อนี้ตอบ3ชนิด ต่อไปข้อ10ข้อสุดท้าย ข้อ10ข้อสุดท้ายถามใครเอ่ย นี่ไงชนสิทธิ์ ชนะสิทธิ์ชนสิทธิ์อ้าวชนสิทธิ์อ่านเลยข้อ10เปิดแล้วอ่านลูก หนู
งูกัดกินต้นข้าวในนา เป็นลักษณะ
สาม
สำคัญใดของสิ่งมีชีวิต
ตอบว่าอะไรคะ
กินอาหาร
กินอาหารได้ เสร็จ10ข้อ ได้เต็มไหมได้เต็ม10ไหมคะใครได้เต็ม10ยกมือ ยกมือไหมเก่งมากค่ะได้เต็ม10เขียนไม่ต้องเขียนคะแนนไปนะคะรอครูไปตรวจซ้ำอีกทีวันเปิดเรียนนะคะ แต่ว่านักเรียนรู้แล้วถ้าคนไหนทำมาแล้วก็จะรู้ว่าตัวเองทำได้เต็มหรือไม่ได้เต็มนะคะ ถัดไปลูกหยิบเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะ เล่มสีฟ้าเล่มนี้นะคะ เมื่อกี้เราเสร็จไปแล้วนะคะเล่มสีชมพูต่อไปเราหยิบเล่มสีฟ้าขึ้นมา ฟ้าขาวเนี่ย ใช่ฟ้าขาวถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไปที่หน้า8หน้า8ลูกเปิดไปเลยค่ะหน้าแรกหน้า8เปิดไปที่หน้า8มันจะเป็นแบบนี้หน้า8เดี๋ยวเขาจะให้เราอ่านคำสั่งก่อน เปิดหยิบหน้า8มาแล้วนะคะ หยิบหน้า8มาหยิบมาแล้วนะเล่มสีฟ้าเปิดหน้า8เสร็จแล้วดูคำสั่งเขาบอกให้นักเรียนเปรียบเทียบความแตกต่างของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความที่กำหนดให้ เขียนลงในแผนภาพลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน มาดูเขาเริ่มตั้งแต่กอไก่ เคลื่อนที่ได้ไปจนถึงตอประตักเจริญเติบโตได้เสร็จแล้วลูกก็มาใส่ในนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละข้อนะคะช่วยกันทำไม่ยาก น้องทำได้แน่นอน มาดูข้อ1ที่กอไก่ถามไปทีละคนเลยนะคะน้องทำไปพลางปัญญาพัฒน์ ปัญญาพัฒน์ ปัญญาพัฒน์ได้ยินเสียงครูไหมปุญญาพัฒน์ปุญญาพัฒน์ ปุญญาพัฒน์ไม่ใช่ปัญญาพัฒน์ปุญญาพัฒน์ ปุญญาพัฒน์กอไก่ กอไก่อ่านว่าอะไร
เคลื่อนที่ได้
เป็นลักษณะของอะไรคะ เนี่ยเป็นลักษณะของอะไร
สิ่งมีชีวิต
โอเคใส่ลงไปเลยหนึ่งหนึ่ง
ลักษณะสำคัญ
ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ เคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะอะไรเคลื่อนที่ได้บ้าง ผมไงผมเคลื่อนที่ได้ครับ <laughs> ปิดไมค์ด้วยลูก <laughs> เอาไปขอไข่เมื่อกี้ตอบเสร็จไปแล้วนะคะกอไก่เอาไปขอไข่ตินนิชาทองยังข้อขอไข่อ่านมาเลย อ่านมาลูกเอาอ่านมาได้เลยค่ะ
ครับ
อ่านว่าอะไรมองเห็นไหมคะ ในหนังสือลูกก็ได้ถ้าลูกมองเห็นก็ได้
ดื่มน้ำและหายใจได้
ดื่มน้ำและหายใจได้เป็นลักษณะของอะไรคะ
ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้องค่ะเก่งมากปิดไปต่อไปคอควายดานิชตา เพชรชลิตครูไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดชื่อน้องบางคน อ้าวเปิดไมค์ให้แล้ว เดี๋ยวนะอ้าวตอบมาเลยไหนอ่านมาก่อนคอควายอ่านว่าอะไรนี่
ขับถ่ายไม่ได้ดื่มน้ำและหายใจไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะ ลักษณะอะไร
สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากถัดไปงองู คนทรสคงด้วง ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะเปิดไมค์แล้วอ่านงองูมา
สืบพันธุ์ได้
สืบพันธุ์ได้เป็นลักษณะของ
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต อะไรสืบพันธุ์ได้บ้างอะ <laughs> อะไรสืบพันธุ์ได้บ้างคะ อะไรสืบพันธุ์ได้บ้าง พืชใช่ไหมคะ คนสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตไงคะนะคะโอเคถูกต้องนะคะ ถัดไป ถามใครดีเอ่ยหัวข้อที่7แล้วกรระวี กรระวีได้ยินไหมคะ กรระวี มาดูที่จอจานหนูอ่านจอจานหนูกำลังเปิดหนังสืออยู่หนังสืออยู่ที่หน้า8นะคะโอเคเปิดไมค์แล้วหน้า8ลูกเปิดไปที่หน้า8ค่ะ แล้วก็ดูที่จอจานนะคะ กรระวีดูจอจานแล้วอ่านให้ครูฟังเสียงดังฟังชัดอ่านมาค่ะ
กินอาหารไม่ได้
เป็นลักษณะของอะไรคะ
สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
โอเคถูกต้องค่ะปิดไมค์ด้วยนะคะ ถัดไปชอชิงณัฐชัยครูถามหรือยัง ครูถามลูกหรือยังเมื่อกี้ถามหรือยังจำไม่ได้เอาณัฐชัยชอชิงชอชิง
ขับถ่ายได้
ขับถ่ายได้เป็นลักษณะ
สิ่งมี ชีวิตครับ
สิ่งมีชีวิตโอเค ถูกต้องค่ะ ต่อไป นะ ต่อไปโรจน์นฤทธิ์ โรจน์นฤทธิ์ชอช้างอ่านมาเลย โรจน์นฤทธิ์เป็นหน้าจอ
พันธุ์ไม่ได้
สืบพันธุ์ไม่ได้ตอบว่าอะไรคะ ลักษณะของ
สิ่ง ไม่มีชีวิต
สิ่งไม่มีชีวิตถูกต้องค่ะปิดไมค์ด้วยนะคะ ต่อไปชาริตาชาริตา ครูเรียกชื่อน้องถูกใช่ไหมคะชาริตาโอเคต่อไปซอโซ่ค่ะ อ่านมาลูกซอโซ่คืออะไร เคลื่อนที่ไม่ได้คืออะไรคะ ลักษณะของ สิ่งอะไรลูก สิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ สิ่งไม่มีชีวิตโอเคถูกต้องค่ะ ถัดไป วชิรวิทย์หนูอยู่ไหมคะวชิรวิทย์ตอนนี้อยู่ที่ชอกระเชอวชิรวิทย์ยกมือแล้ววชิรวิทย์อ้าวหนูตอบอ่านมาเลยค่ะชอกระเชอ อยู่ไหมคะ วชิรวิทย์ วชิรวิทย์อยู่ไหนเนี่ยอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเคได้เปิดไมค์ก่อนนะคะโอเคได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว อ้าววชิรวิทย์ไปไหนแล้ว
ซอกกระเชอซอกกระเชออ่านเจริญเติบโตสนอง
ชอกระเชออ่านมาลูก
ตอบสนองต่อ สิ่งเร้าได้
ตอบสนองต่อสิ่งเราได้เป็นลักษณะของอะไรคะ
อ่านใหม่อ่านใหม่
ของสิ่งอะไรลูก สิ่งอะไรคะ
สิ่งชีวิต
สิ่งมีชีวิตชอกระเชอชอกระเชอตอบสนองต่อสิ่งเราได้สิ่งมีชีวิตถูกต้องค่ะ
สิ่งมีชีวิต
ต่อไป เก่งมากนะคะถามมาทุกคนตอบได้หมดเลย เดี๋ยวถามใครอีกเนี่ยนะคะแป๊บนึง ถามใครเอ่ย ธิดานี่เห็นไหมภาษาอังกฤษที่พราดาที่อะไร ที่พราดานกเพชรครูเอ่ยชื่อถูกไหมนี่ ใช่ไหมคะโอเคอ้าวกดให้แล้วตอบยอผู้หญิงนะคะยอผู้หญิงอ่านยอผู้หญิงให้ครูก่อนได้แล้วค่ะได้แล้วเอาอ่านมาเลย อ่านเลยลูก
ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้
คือลักษณะของอะไรคะสิ่งอะไรคะ
ของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากปิดไมค์ด้วยนะคะ ถัดไป มีใครเอ่ยที่ยังไม่ได้ถาม ยกมือมาซิทักษพรทักษพรบอกครูไม่ได้ถามเอามาดูดอยชดา
อายุ
หนูอ่านเลยค่ะ
เจริญเติบโตไม่ได้
เจริญเติบโตไม่ได้เป็นอะไรคะ เป็นลักษณะของอะไรคะ
เป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต
ถูกต้องค่ะเก่งมากปิดไมค์ด้วยนะคะ ต่อไปต่อประตัก ถามใครเอ่ยนดินนี่นดินไม่อยู่นดิน <laughs> นดินไม่อยู่ สุทธิรัตน์จินนิชาครูเรียกแล้ว ใช่ไหมนักกัญญาครูเรียกยัง เด็กหญิงนักกัญญา นักกัญญาตอบหน่อยข้อสุดท้ายแล้ว เปิดไมค์ให้อ่ะ โอเคตอบได้เลยอ่านมา อ่านมาลูก อ่านมาค่ะ
เจริญเติบโตได้
การเจริญเติบโตได้เป็นลักษณะของอะไรคะสิ่งอะไรคะ
สิ่งมีชีวิตค่ะ
โอเคเสร็จแล้วเก่งมากหน้านี้ประเดี๋ยวส่งงานด้วยนะคะว่าเขียนว่าทำแล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่ในห้องนะคะแปะโน้ตให้นะคะ มาดูต่อไปเปิดไปหน้า9ให้เวลาทำ1 นาที1 นาทีรวดเร็วมาก <laughs> หลับตาเอารีบทำหน้า9ค่ะอ่านแล้วตอบคำถามโดยการกาถูกลงไป ดูนะคะข้อ 2.1 สิ่งใดที่มีการเจริญเติบโตดูภาพก่อนแล้วเดี๋ยวกาลงไปไม่ยากรีบทำเลยค่ะ ข้อ 2.2 ให้เวลาอ่านให้เวลาทำ สิ่งใดมีการเจริญเติบโตแต่เดี๋ยวจะถามทีละคนเอาไปสิ่งใดที่มีการกินอาหารเอารีบทำเลยเดี๋ยวถามทีละคน ต่อไปสิ่งใดเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเองได้ สิ่งใดมีการหายใจ ไม่อ่านแล้วขอลูกรีบทำจนถึงหน้า 10นะคะ ทำจนถึงหน้า 10เรามีแค่2หน้านะคะหน้า9กับหน้า10ใครทำเสร็จแล้วยกมือค่ะ ยัง <laughs> เพราะว่าเพิ่งได้ทำโอ้ชัญญนุชเก่งมากเลยหนูทำเร็วมาก กาไปในช่องนี้เลยนะคะใครทำเสร็จแล้วยกมือขึ้นมาครูจะได้รู้เมื่อกี้ชัญญนุชเสร็จแล้ว1คน คุณลดาก็เสร็จแล้วโอเค มาทำ2หน้า ชนะสิทธิ์เสร็จแล้ว ปุญญาพัฒน์เสร็จยังคะ ปุญญาพัฒน์เสร็จยังลูกทำหรือยังหน้า9กับหน้า10ทำด้วยค่ะหยิบเล่มสีฟ้ามาทำเลย กรรวีเสร็จแล้วคนทรสเสร็จแล้วนั่งยิ้มใหญ่ พัชระเสร็จยังคะ เหมือนครูยังไม่ได้ถามพัชระประเดี๋ยวต้องรีบถามพัชระข้อ1เลยนะจำนะ เดี๋ยวพัชระตอบข้อ1นะคะ เสร็จหมดแล้วอ๋อชาลิตาเสร็จแล้วนะกัญญาเสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะคะอ๋อสุทธิรัตน์เสร็จแล้ว โอเคนักเรียนเสร็จกันหลายคนแล้วเดี๋ยวจะถามนะคะทักษพรเสร็จแล้ว กัญญาพัฒน์เสร็จแล้ว ทิพาดาเหรอคะทิพาดาไหมคะควร ทิพาดาเสร็จแล้ว พร้อมทองเสร็จแล้ว พีระดาเพชรระดา ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะพยักหน้าเอาเพชรระดา เอามาเสร็จแล้วเราก็จะถามกันเลย เพราะเวลาเรามีเหลือฉะนั้น มีใครยังไม่เสร็จบ้างมันง่ายมากเลยนะคะหน้านี้ไม่ยากเลยนะเอามา ถามเลย คนแรกจินนี่จ๋าไม่ใช่เมื่อกี้คนแรกใครที่คุณครูจะถามพัชระอยู่ไหน อ้าวเริ่มจำชื่อนักเรียนได้แล้วตอนนี้ <laughs> พัชระ โอเคพัชระเดี๋ยวเปิดไมค์พัชระตอบข้อหนึ่ง โอเคมาแล้วเสียงสิ่งใดที่มีการเจริญเติบโตตอบอะไรเอ่ย
ต้นไม้ครับ
โอเคถูกต้องค่ะต้นไม้เก่งมากเห็นไหมคะง่ายๆไม่ยากต่อไปข้อสอง ถามน้องคนทรส คนทรสสิ่งใดที่มีการ กินอาหารตอบ มาลูก ตอบอะไรอ่ะ คนทรส แล้วเวลาจะหมดแล้วคุณครูอะไรนะคะ
ไก่
ตอบว่าไก่กินอาหารเอาถูกต้องไก่
ไก่
เอาไปข้อ 2.3 ปิดไมค์ด้วยนะลูก Please move on หมดเวลาโอเคเดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้วลูกไปทำเป็นการบ้านนะคะแล้วก็ครูเฉลยให้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามใหม่วันรุ่งวันจันทร์เดี๋ยวมีเรียนอีกทีวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์อีกทีเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว นะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะไปทำเป็นการบ้านนะคะโอเคสวัสดีค่ะไหนสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ เวลาเดี๋ยวมันจะหมดเวลาไป